You opened up the door that you closed. All that's left is a town full of ghosts. No matter what they told you, the cold and the rain keeps.
เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับเล็ก FC สายบุญนะฮะมาเจอกันนะครับกับรถมือสองสายตลาดนะครับนะฮะจะไม่ว่าจะเป็นแต่ละรุ่นนะครับนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมจะไล่ present ให้ดูแต่ละคันว่าดูรถดูยังไงนะฮะอย่างตัวนี้นะครับอันนี้คือรถ standard กับ D Tiger 150 cc นะครับ2014 อันนี้คือ standard จริงๆครับสภาพนี้เลยนะฮะ100%นะฮะเรามาดูที่เลขคอนะครับขัดเล่มให้ตรงกันแค่นั้นเองนี่นะครับนะฮะคือเลขคัสซีหรือว่าเลขโครงนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าแรงมากบิดได้ที่ 140 standard นะครับก็สนนราคาตอนนี้ราคาอยู่แค่ 5,500 บาทนี่คือ standard ยกเว้นกระจกนะครับที่ไม่เดิม นะฮะ Zoomer X คันนี้ นะฮะอาจจะบิ้วมานิดนึงนะครับรถปี 2013 ก็ตัวนี้สภาพนะครับก็ขอพูดกันตรงๆอย่างไม่เกรงใจกันนะครับ สวยครับนะครับตามมา Spicy นะครับ นี่ฮะรถหัวฉีด Spicy 125 cc นะครับจาก Honda สภาพกิฟครับนะฮะตัวนี้ตัววัยรุ่นชอบเหมือนกันนะครับกับ GTX Mio เหมือนกันนะฮะก็เลขซีนะครับอยู่ใต้เบาะมาเจอฟีโน่ครับฟีโน่ทีนี้จะมีปัญหาแล้วครับ ปัญหาอะไรคุณจะดูรถยังไงกับฟีโน่ นะครับนี่ครับ หัวฉีด สังเกตดูป้ายครับ รถปี 2014 จะเริ่มเป็นหัวฉีดไม่ใช่คาบูนะฮะนี่จะเป็นคาบูเรเตอร์นะฮะหรือว่าฟีโน่เก่านั่นเองแต่ว่ายังไม่เก่ามากเป็นไม้แยกครับ ตัวนี้นะฮะเป็นไม้แยกก็ยังได้ราคาอยู่นะฮะนี่ครับตัวเก่าดูที่ไม้ครับ นะแล้วดูที่ประกับนะครับดูสังเกตสภาพรถที่เป็นคาบูนะครับนะฮะตัวนี้ถามว่าแรงไหม ต้องถามช่างนะแต่ละช่างก็รู้ว่าแรงมากนะครับมาเรามาเจอรถตลาดที่ว่าวัยรุ่นชอบกันดีกว่าเวฟ125สีเหลืองคันนี้รอยทำสีมาถูกต้องไหมครับนะฮะสีเดิมสีเหลืองไม่มีนะครับสนนราคาอยู่ 22,000 นะฮะก็ เลขคอ ขอประทานอภัยอยู่ข้างในมันต้องเปิดดูนะครับทีนี้เราไล่ราคาลงมาอีกนิดนึงครับ 27,500 ขอโทษนะครับ ทะเบียนเพิ่งโอนมาเลยได้มาใหม่ๆเลยครับไฟเบอร์แท้ทั้งชุดครับนะฮะแท้ทั้งชุดขายอยู่ 27,500 นะครับ ก็ดูรถไม่ยากครับทำไมรถพวกนี้ ถึงแพงนะฮะเพราะว่า อะไรแต่งเข้าไปเขาเลยมาบวกราคาเพิ่มถ้ารถเดิมๆก็ได้ครับนะฮะอย่างนี้แต่งมานิดหน่อยครับ ยังไม่มากสังเกตง่ายๆ Honda แท้สำหรับเวฟหรือว้าเวของเรานะฮะดูที่เบาะครับ เบาะแท้ของเวฟต้องขาดตรงนี้ฮะเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมใช้เวฟว้าเวตัวนี้อยู่ทุกรุ่นต้องขาดตรงนี้จริงๆครับนะฮะถ้าตรงนี้แสดงว่าเบาะปลอมครับนะฮะอันนี้ผมการันตีเลยถ้าใครใช้เวฟนะมาเล่นกับผมถ้าไม่ขาดตรงนี้ผมให้100,000อะ นะครับ แต่ต้องใช้เวลาเกิน 5 ปีขึ้นไปขาดแน่นอนนะครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีดูรถซื้อรถมือสอง ว่าเบื้องต้นเขาดูกันยังไงแรกเลยเราดูที่ยี่ห้อรุ่นรูปทรงของรถที่เราชอบก่อน เอาง่ายๆเลยรถเราก็ดูที่ความสวยงามใช่ไหมอันดับแรก 2ความเรียบร้อยของรถดูสี ดูอะไรรอยไม่มีเราชอบดูที่ยางฮะสภาพพร้อม 100% ไหมเราขี่ได้เลยไหมหรือว่าเราซื้อไปต้องไปทำใหม่ในราคาที่เหมาะสมที่เราจะซื้อไหมครับแต่ผมมายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเช่นรถ2คันนี้เป็นรถปีเดียวกันแต่ทำไมราคาต่างกัน 10,000 บาท ต่างตรงที่ว่าคันนี้เขาใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มคือมีกระจกกับท่อก็อยู่ที่คนชอบถ้าคนชอบรถ standard ชอบไปแต่งเองก็เป็นคันนี้ครับคันนี้จะเป็นท่อเดิมเราก็ถามว่าของเหลวถ่ายมาหรือยังอะไรประมาณนี้ครับโดยประมาณนะท้ายนี้ผมก็จะฝากไว้ว่าในการเลือกซื้อรถดูว่าความเหมาะสมในเรื่องราคาและของแต่งและปีรถทุกอย่างว่าคุ้มกับตัวเราไหมแล้วก็ฝากเรื่องในการขับขี่เลือกรถที่เหมาะสมกับตัวเราถ้าเกิดมันใหญ่ไปก็จะไม่เหมาะสมในการขับขี่ก็เกิดอันตรายอยากให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัย
ครับสวัสดีครับเรามาเจอกันกับ MSX อีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็คือตรงนี้หลายๆคนตกใจนะครับทำไมเฮ้ย MSX แม่งคันหนึ่ง120,000 110,000เพราะอะไรนะครับตรงนี้ราคาของแต่งครับนะออปชั่นเต็มนะครับจากร้านออสโคราชอะไรแต่ง MSX นะฮะจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับลองดูนะครับว่าทำไมมันแพงเพราะอะไรทำไมขายของแต่งแพงจังเลยขายของแต่งแถมรถครับคันนี้นะครับมาดูนะฮะกันสะบัดจากสกอตนะครับตัวนี้ไม่ใช่สกอตนะครับขอประทานอภัยสปีดนะครับแล้วก็ดูออปชันนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ swing arm full นะครับแม็กนะฮะโช้คนะครับคอมบิดนะครับมี oil cooler นะครับตัวนี้ระบายความร้อนจากน้ำมันครับมีกันนะฮะเขาเรียกว่ากันหินนะครับหรือว่ากันกระแทกนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับสำคัญเลยครับบังโคลนหน้าคาร์บอน Kevlar ครับนะฮะแล้วก็น็อตแต่งนะครับเป็นสีต่างๆนะฮะแล้วก็ลายติ๊กอันนี้ไม่ใช่เป็นลายสีนะครับคันนี้คือต้นฉบับนะครับของอะไหล่แต่งทุกคันของ MSX นะฮะคืออันนี้คือการแกะสติกเกอร์นะครับเป็นงาน handmade หมดเลยนะครับแล้วก็ช่างออสนะครับพี่ออสอะไหล่แต่งของเรานะฮะจำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับแล้วก็ปั๊มเบรกบนนะครับ Brembo นะครับแฮนด์แต่งขั้นเทพนะครับลองดูนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรานะฮะสามารถติดต่อได้กับพี่ออสอะไหล่โคราชนะครับจำหน่ายอะไหล่แต่ง MSX ทั่วประเทศไทยนะครับร้านนะฮะอยู่ตรงเซฟวันฮะใกล้ๆนี่เองนะฮะเดินไปใกล้ๆก็จะเจอกับร้านพี่ออสนะครับ
ถ้าเราสนใจอยากจะซื้อเวสป้ามือสองดูจากไรนะฮะอันดับแรกเลยนะครับ body โครงเราอย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะพวกนี้มันเหมือนทั่วไปเราปรับผุได้นะครับ ช่างบ้านๆเราเนี่ยปรับผุได้เลยแต่ว่าขอให้เน้นเครื่องนะฮะเครื่อง นะครับเพราะเวสป้าเป็นรถ2จังหวะนะครับ ไม่มี autolube นะครับเราอันนี้คือ คุณสมบัติพิเศษมันไม่มี autolube ใช้ autolube ผสมในถังนะครับ เครื่องมันจะมี2 pot 3 pot 4 pot คำว่า pot ก็คือช่อง ID นะฮะ ID ยิ่งเยอะ รถยิ่งวิ่งดี ความร้อนไม่มี เราจะแปลกใจนิดนึงนะครับว่าเวสป้าเครื่องจะอยู่ด้านข้าง ถ้าเป็นเลมเบต้าเครื่องจะอยู่ตรงกลางนะฮะเราจะมองไม่เห็นได้ทำไมเครื่องมันอยู่ตรงไหนมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ไม่ดังนะฮะแต่ดังไม่ใช่เวสป้าเอกลักษณ์แต่ เนี่ยดังเหมือนจิ้งหรีด นะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวกลมนะฮะแต่เขาจะถ้าเป็นตัวหัวเหลี่ยมจะแพงกว่านี้อีกนะครับ จะมีไฟตาแมวด้านหน้า นะครับ พวกนี้เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ พวกชุดแต่งนะฮะตัวนี้เป็นกระดิ่งนะครับ มันคล้ายๆกระดิ่ง นะครับ
นะครับก็สวัสดีนะครับผมเล็ก FC สายบุญนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำง่ายๆนะครับกับ KR 150 SE นะครับ อยากดู KR แท้ๆรุ่น Limited ดูกันไม่ยากครับนะฮะอันดับแรกนะครับ KR 150 SE ก่อนที่จะซื้อนะครับ ในการซื้อเราดูง่ายๆดูที่เลขโครงครับ ตรงกับเล่มที่เราซื้อหรือเปล่านะฮะดูง่ายเล่มทะเบียนนะครับ ตรงไหมแล้วเรามาตรวจสอบเลขโครงเลขโครงอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้นะครับขอประทานอภัยนะครับ นะฮะตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เลขโครงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อตัวนี้นะครับ ก็จะมีน้อยนะครับที่ตีเทอร์สกีนะครับ แต่ส่วนมากตรงนี้จะตี PDK นะครับ เป็นท่อที่ว่ามีมาตรฐานมีมอกนะครับ สังเกตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามอกจะอยู่ช่วงนี้นะฮะแต่ว่ามันสีดำมองไม่เห็นนะฮะตรงนี้จะมีมอกนะครับ เป็นท่อที่ถูกต้องตามกฎหมายหมดทุกอย่าง
We used to move like thieves in the night to higher ground. We seek and we hide.